ค่ะแฟนคลับ แซ่บหดต้นไม้ <laughs> ก่อนเราไปหาผู้คงกันย่าตึงตลาดคลองถมบ้านแซ่บมื้อนี้ ทิป นี่รถเผอรถคลองถม แซ่บหดต้นไม้หุ่นต้นไม้ดอกดาวเรืองใหญ่ หด จี๊ดเลยเสื้อเสื้อทิปบ๊ายบายเสื้อเลย ที่พดน้ำต้นไม้กันนะเล็ก น้ำมันแรง อันนี้ไอ้ปูดอกดาวเรือง นี่ก็มากลิ้นน้ำ อุ้ยอุ้ยเปะเด้อ <laughs> นาเรียกเอ็ดนาเรียกเกียงเสียโพสแล้วว่าเล็กมุมมุมนะ
เท่ว่ะ
มุมผุนไหม
ฮะโคตรแล้วละ
หน้าผุน ทางผุนรู้ทางผุน
น้ำท่วมต้นไม้แล้วพอแล้วพอแล้ว
เห็นบ่เห็นบ่ โพสทางผุนไหมหน้าร้านผุนไหม
แล้วล่ะ
เสียบหดต้นไม้แล้ว นอนอุ้ยรองเท้านะ <laughs> เสียบเสื้อรองเท้านะเล็ก พูน รถกำลังไหล <laughs> เสือเสือ แต่นาเล็ก
มันปี
นาเล็กสูงสุดเป็น ผู้ไทยเบิ่งเนาะรีวิวสุดผู้ไทยเบิ่งเนาะ
ไม่ได้ไม่ได้อุ้ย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 
อุ้ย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 เปียกเปียกเปียก เสือเสือหดมือดูเห็นมือดู เก็บไว้ เปียกเร็วต้นไม้อยู่แจ้งอยู่มุมนี่ดิ
หมดแล้วล่ะ
มาคากลิ้นน้ำนี่
พีด มันปีนะอุ้ยอุ้ย
เอาเอาเปียเปีย <laughs> อุ่นอาปากกว้างแท้ เสียบตลกว้ายเปียก อุ่นว่าจะได้ดินน้ำ
แม่เอ็ดอาทิตย์
โอ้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 เปียเปียแม่กับเปียได้ โอ้ยเปียก เย็น
เห็น
เย็นแฟนคลับหดน้ำต้นไม้น้ำแซ่บเด้อ
โอ้ย
เห็น
พอแล้ววะมันปี
มันละไข่ว้ายเปียกเปียกเปียก
มันปี อาบน้ำทุน
เอาเลย นี่หดทนไม้ต่อเอาให้มันทั่วเด้อ เห็น เล่นน้ำใส่อย่าง พี่โนเด้ลูกพี่โนได้พี่อาบน้ำเพราะมันยังไม่มาบอกไปลินบอก พี่โนไปลินยังไม่กลับบ้านเลย
สวย
สวย ต้นไม้สวยบลูคือเหี่ยวได้สามันถือแดดดอก
สีมันวะ
มีดึงลูกมีดึง เย็นเย็นเย็นอ่ะแม่ปิดได้นี่ ปิดน้ำก่อนเด้อ ให้ซื้ออ่ะบายบายก็ลูก
นะ
อุ้ยเอาน้ำเสื้อหมอ เด้อนะเล็กรีวิวสุดผู้ไทยเบิ่ง
เนี่ยเนี่ยเปลี่ยนมานะ
นี่ <laughs> เสียผดน้ำต้นไม้แล้วเสียก็มากินมะพร้าว ขูดมะพร้าวซื้อน้ำตาล นี่จ้ะ ของกินยายเสียบ เมียงมะเฟือง แต่เสียบใช่ไหมเสียบอยู่อ่ะ
เรื่องเอ็ดเออยังเอ็ดงามๆเออ
อืม
แดงเอ็ดงามๆเอ็ดเธอเบิ่ง
มันไม่มีกลิ่นอะไรยังไม่แรงเราเจ็บท้อง
โอ้โหเยอะเจ็บท้องเนาะ
ให้เสือเสือ เจ็บกับลิ้นของยาย แพมเพิร์สน่ะเหรอ ยายละพูดมะพร้าวซื้อน้ำตาลเออนางพับเพียบ
เอาลูกเอาอุ้ยอร่อยจังเลย อร่อยจริงๆของหวานคนโบราณเนาะ
เสือ ขูดมะพร้าว
เป็นมะพร้าวเกี๊ยวก็ได้แล้วเนาะวิ
ขูดมะพร้าวซื้อแล้วก็น้ำตาลหุย
โอ้ย
โอ้ยของลิ้น
แล้วฝ่ารู้ยายลิ้นยายลิ้นหลายไรเอาอีกน้อยๆ
เหมือนว่าก็ยิ้มนะ
เอาอืม
แม่เสียบซิมเมียงมะเฟืองยายก่อนเด้อมาเด้อแฟนครับเสียบใส่เด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
จะเสียบ
มะพร้าวก็ได้กินแต่เนื้อมันนี่แล้วแม่ม่านกินน้ำมันเบิดละ
<laughs> แม่เสียบกินน้ำมะพร้าวบ่ล่ะ เหลือแต่ต้นเขียกมะพร้าวแก่เหลือแต่เนื้อมัน
กินแต่เนื้อ
ชิมก่อนนะ นี่จะต้นเยอะเดียว
ว่ามันแซ่บกินเบิ่งมาบ่ไม่ซื้อ
ชิมก่อน ชิมต้นนี้
แม่แม่เอ็ดแม่เอ็ดแม่เอ็ด
เบิ่งยายค่ะเอาเป็ดกินมะพร้าวแล้ว
เบิ่งเบิ่ง
หืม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 
เอาซะ
เด้อจ้ากินเมียงมะเฟืองกับทากินของหวานโบราณ ทำไมนึกอุ้ยนึงเขาหอนๆแล้วก็ขันเสร็จจะเซลทำไม จะเอ็ด
โอ้ย
เออมาโอกก็มี กินเองก็ได้ เด้อจ้า มะเฟือง
แม่แม่งเนาะ
อืมแซ่บหวาน แซ่บไปเลย
สึกประเดะของมันไปพุ่นโอ้ยปั่นจักรยานบ่เฮ้ย ก็ปั่นเพิ่นประจูง มาแม่รู้มาพี่ เอาอยู่มา
มะเฟืองหวานแซ่บ
มันไปเข้าโรงนี่แหละ
กินกันไปใหญ่ปะ
เออยังกับไปเอามือ
นั่นแหละ
อุ้ย จุงจักรยาน บ่รู้ แมน แมน
แซ่บแต่เด้อแมงมาเฟิง เขาพาปั้นได้แล้วไม่ได้จุ่งแล้วทีบได้ เมืองเพิ่น
นี่นี่ยายเฮ้อโอ้โห
เยี่ยมมะพร้าว
อร่อยจังเลยอันนี้ลูกอ๋อป้อนป้อนหมาเด้ออ้ำเลย อ้ำเลย
ทิพย์ก็กินแล้วเหรอ แมลงยาเด็ดเข้าลงเข้าหองเสร็จเลยไหม
เขาลวง
เข้าลงภาษาผู้ใดหองเข้าลง ยายคูดไว้ยายเข้าลงนิดนึงก็กินนิดนึงเสื้อเสื้อน้ำตาลนิดนึงนะแม่เนาะ
อืม
แมลงยาเสียบเดี๋ยวเข้าลงซื้อซื้อเบิ้งเด้อ ไปอีกค่ะ นี่ให้ติงมาเฟืองกันก่อนเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าแต่เดี๋ยวยายสิ เข้าลงเขาเบิ้งกับ เพื่อนอเล็กนุ่งสุดผู้ไทยเขาเบิ้ง แม่มียิ้มสักกองนะเฮ้ <laughs> เสือเด้อเด้อเด้อมาเร็วลูก
ไหนลูก
เอาบายบายก่อนบายบายก่อนแม่เจอขี้เร็วเร็ว
ที่จะขี้เด้อบอก
เสือเอาบายบาย บายบายสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะด้วย
บาย สวัสดีค่ะก่อนยายจะพาไปขี้เด้อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายแฟนคลับ
ทางนี้ลูกทางนี้
ดินน้ำมาน้อย ทิปทิป อุ้มมาน้อยมาละ มาน้อยมาน้อยอายข้างบ้าน <laughs> มาน้อยไอ้ปูน พันแลนมาลิน โอมไปละเดี๋ยว เอามันนั่งโต๊ะบ่
ยิ้มกันยิ้มกัน
ไว้
ยิ้มกัน
<laughs> อุ่น
โอ้ยได้ถ่ายรูปผมมาน้อยก็ถ่ายรูป ยิ้มจะกันยิ้มจะกัน
ยุ้ยยิ้มเสื้อมาน้อย
มันยังไปหอมได้
มีหอมมีหอมลูก
ภูเขา
โอ้โอ้โอ้มันน้อยตกละ
เจ็บปวด
<laughs> คันเหี่ยวบ่ลูก เฮ็ดเอ็ดมาละตก เฮ้ยนอนนั่นหยุด ไปละอย่าเล่นเอาไปทางเด้อ คุณ ไปเผยเผยมา ป้าป้าหมอน้อยไปนั่งโต๊ะป้า ไม่ต้องเอามาทางปะ โต๊ะโต๊ะอยู่เซอร์ รถไหลให้มันแรง ย่างไปแล้วผูก โอ้ยที่พี่พี่ดู มีสุกมาหน่อยเด้ออุ้มเอาอุ้มเอา เอาซื้อซื้อบายบายก่อนไปเบิ่งนาเล็กน้องสุดปะ หึนาเล็กสู้สวยๆเด้อ เสื้อสวยๆนำนาเล็กบ่ เอาลงวางลงดีๆค่อยๆ คนนั่งเหรอวะที่นี่ หุ่น ปล่อยปล่อยมาน้อยเยอะเข้าเลยเขามาน้อยเมื่อกินเข้าเร็วๆทิพย์นะมันต้องสุดสวยน้ำนาเล็กหน่อยไหม เร็วๆ น่ะหน่อยมีนั่งเอาบายบายก็สันแม่จะพาไปเบิ่งนาเล็กต้องสุดสวย เร็วๆ